ครับสวัสดีครับนะครับลุงพาหลงก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ เดินเดินเดินไป ก็คิดว่าจะนำเสนออะไรดีนะครับก็ได้เจอพันไม้หายากนะครับสมัยนี้ก็ นะครับมันก็เริ่มยากเกือบ ทุกๆพันไม้นะครับ คือ เขา เริ่มไม่ใช้กันแล้วนะครับ คือเป็น เป็นต้นไม้สมัยก่อนจะมีคุณค่านะครับ มีคุณค่า เรื่องของอะไร การ นุ่มห่มหรือ เรื่อง อะไรอะ ต่างๆนานาครับที่ก็ใช้ ใช้ได้นะครับเรื่องทำ แต่เดี๋ยวนี้ มันเริ่มหายากลงเพราะว่าเขา ใช้พวก สารสังเคราะห์แทนนะครับ แล้วก็จะเริ่มหายากขึ้น คือ บางบางจังหวัดเนี่ยคือแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คงจะสนคงจะข้องใจว่าผมผมเล่าเรื่องอะไรเนี่ย คือมันยาวเกินใช่ไหมครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าต้นที่ผมพูดนี่คือต้นอะไรนะครับ อ่า อ่านี่ เพื่อนเห็นไหมครับ ขอดูยอดเลยนะอ่านี่ อันนี้ บ้านพี่ๆเพื่อนๆป้าๆนะครับเรียกว่าต้นอะไรครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นหัวมันสำปะหลังนะครับ <laughs> อันนี้ อ่าเอาคิดใหม่คิดใหม่อ่าต้นอะไรนะครับใบอย่างนี้แล้วก็ อ่า ลำต้นแบบนี้นะครับ อ่า ว่าคนสมัยใหม่นะครับอาจจะไม่รู้จักแล้วก็ได้นะครับ ถ้าคนอ่ะ อย่างเช่นอ่า เก้าสิบหรือ อ่า ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> อย่าพูดไปไกลนะครับเอาเอาเก้าสิบพอนะครับอ่ะ นี่นี่นี่ มันคือ ต้นนุ่นนะครับ อ่าต้นนุ่น หรือบางที่จะเรียกว่างิ้วด้วยแม่ นะครับต้นนุ่นที่ว่า พอมันมีฝักแล้วนะครับพอฝักแก่ของมันนะ จะเอาไปทำใส่ยัดใส่ในหมอนนะครับ ยัดใส่ในหมอน สมัยนี้อ่า สมัยนี้น่าน่าจะเป็นใยสังเคราะห์หมดแล้วนะครับอย่างพวก อ่านุ่นนะครับ จะเป็นแบบนุ่มๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่สมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ยัดเบาะหรือว่า ทำหมอนนะครับ บางทีก็ปั่นเป็นได้ทำเป็นเสื้อผ้านะครับ บางพื้นที่ อาจจะทำได้นะครับ เป็นต้นนุ่นนะครับ อ่า ภาษา กลางแล้วก็พูดไปแล้วนะว่า คือ ต้นนุ่นนะครับ อ่า นี่คือต้นนุ่น ส่วนภาษาถิ่นนะครับ ที่นี่สามจังหวัดนะครับ จะเรียกว่า ปอปอฮง กาบูนะครับ ปอฮง กาบู อ่า คือต้นนุ่นนะครับ เริ่มหายากมากเดี๋ยวนี้ครับ ส่วนต้นใหญ่ๆแทบไม่มีเลย คือถ้ามีก็ เขาเก็บเอาไว้นะครับ เขาเก็บเอาไว้ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าของต้นนุ่นนะครับ เพราะว่าเขาใช้ ใยสังเคราะห์หมดแล้วนะครับ คือถ้าทำเป็นหมอนก็ มันอาจพอใช้นานๆอาจจะแข็งนะครับ แต่เรา มาทุบๆๆตากแดดแล้วก็ ตีใหม่แล้วก็จะนุ่มเหมือนเดิมนะครับ เคยนอนตอนเด็กๆนะครับ อ่า นี่คือยายมุ่นยายนุ่นยายนุ่นนะครับ คืออุ่นมากนะครับ ใครเคยนอนนอนอ่า หมอนที่ว่ายัด ไส้ต้นนุ่นไหมครับ หัวโป๊กใช่ไหมครับ <laughs> หัวโป๊กเลย มันแข็งพอวันนั้นมันอัดแน่นมันก็แข็งนะครับ อ่า แต่ว่า มันได้ฟีลลิ่งตอนนอน <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ เราก็ได้ดูได้ชมต้นไม้หายากกันแล้วนะครับ ก็ลุงพาหลงก็ขอจบคลิปต้นนุ่นหรือโปฮงกาบูเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงด้วยนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ สวัสดีครับ